ช่วยฟังตับด้วยนะ หวัดดี ฉันคือตับของคุณ วันนี้ฉันมีอะไรจะมาเล่าให้คุณฟังว่าฉันรักคุณมากเท่าใด 9 ข้อ 1. ฉันสะสมธาตุเหล็กสำรองรวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆที่คุณต้องการ หากไม่มีฉันคุณก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่อยู่ต่อไป 2. ฉันผลิตน้ำย่อยสำหรับย่อยอาหารให้คุณ หากไม่มีฉันคุณก็สูญเสียอาหารจนไม่มีอะไรเหลืออยู่ 3. ฉันทำหน้าที่ล้างพิษของพวกสารเคมีที่คุณมอบให้ฉัน ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ เบียร์ ไวน์ ยาต่างๆ ที่มีและไม่มีใบสั่งของแพทย์ รวมทั้งบรรดาสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลาย หากไม่มีฉันแล้วนิสัยไม่ดีของคุณก็จะฆ่าคุณไปแล้ว 4. ฉันเก็บพลังงานเหมือนแบตเตอรี่ โดยสะสมน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต กลูโคส และไขมันไว้ให้คุณ เมื่อคุณต้องการมัน หากไม่มีฉันระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงต่ำมากจนทำให้คุณล้มพับไป 5. ฉันสร้างเลือดให้ระบบต่างๆของคุณก่อนที่คุณจะเกิดซะอีก หากไม่มีฉันแล้วก็คงจะไม่มีคุณอยู่ที่นี่ 6. ฉันผลิตโปรตีนใหม่ที่ร่างกายของคุณต้องการ เพื่อการมีสุขภาพดีและเจริญเติบโต หากไม่มีฉันแล้วคุณก็จะไม่เจริญเติบโตอย่างที่ควร 7. ฉันกลั่นกรองสารพิษจากอากาศ ไอเสียรถยนต์และสารเคมีที่คุณหายใจเข้าไป หากไม่มีฉันแล้วคุณก็จะเหมือนถูกวางยาพิษโดยมลภาวะเหล่านั้น 8. ฉันผลิตสารทำให้เลือดแข็งตัว ถ้าคุณบังเอิญไปโดนอะไรบาด หากไม่มีฉันแล้วคุณจะต้องตายเพราะเลือดไหลไม่หยุด 9. ฉันคอยต่อสู้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคต่างๆโจมตีคุณ ไม่ว่าจะเชื้อหวัดหรือไข้หวัดใหญ่อะไรก็ตาม ฉันจะน็อกมันให้ตายหมด หรือไม่ก็ทำให้มันอ่อนแรงลง หากไม่มีฉันแล้วคุณก็เหมือนเป้านิ่งรอให้สารพัดโรคโจมตี ดูสิว่าฉันรักคุณแค่ไหน แล้วคุณล่ะรักฉันบ้างไหม ขอให้ฉันบอกวิธีง่ายๆที่จะรักฉัน ตับของคุณอย่ากดฉันให้ต้องจมลงในน้ำเบียร์ แอลกอฮอล์ หรือไวน์เลย สำหรับบางคนแล้วเพียงแก้วเดียวก็ทำให้ฉันเป็นแผลเป็นไปตลอดชีวิต ระวังบรรดายาทั้งหลาย ยาทุกอย่างมาจากสารเคมี และเมื่อคุณเอามันมาผสมกันเข้าโดยไม่มีคำแนะนำจากแพทย์ มันก็กลายเป็นยาพิษ ที่สามารถทำลายฉันได้อย่างดีทีเดียวล่ะ ฉันเป็นแผลเป็นง่าย เมื่อเป็นแล้วเป็นอย่างถาวรซะด้วย บางครั้งยาก็เป็นสิ่งจำเป็น แต่การกินยาเกินความจำเป็นเป็นนิสัยไม่ดี บรรดาสารเคมีเหล่านั้นสามารถทำลายตับได้ จงระวังบรรดากระป๋องสเปรย์ทั้งหลาย จำไว้ว่าฉันจะต้องล้างพิษทุกอย่างที่คุณหายใจเอาเข้าไปด้วย ดังนั้นเวลาคุณทำความสะอาดอะไรด้วยพวกสเปรย์ ต้องให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกหรือสวมหน้ากากด้วย อันตรายเพิ่มเป็น2เท่าสำหรับพวกสเปรย์ฆ่าแมลง ฆ่าเชื้อรา สี และสารเคมี ระวังว่าคุณหายใจเอาอะไรเข้าไป ระวังว่าอะไรโดนผิวหนังคุณด้วย ยาฆ่าแมลงที่คุณฉีดต้นไม้พุ่มไม้นั้นสามารถผ่านผิวหนังของคุณเข้ามาโจมตีฉันได้ด้วย ป้องกันผิวหนังของคุณโดยการสวมถุงมือ ใส่เสื้อแขนยาว หมวก หน้ากากทุกครั้งที่คุณฉีดยาฆ่าแมลง คำเตือน ฉันไม่สามารถและไม่บอกคุณด้วยว่าฉันประสบกับปัญหา จนกระทั่งเกือบจะถึงวาระสุดท้ายของทั้งฉันและคุณเสียแล้ว จงจำไว้ว่าฉันไม่ใช่ประเภทขี้บ่น ให้ฉันทำงานหนักเกินไปโดยอัดยา แอลกอฮอล์ และบรรดาอาหารขยะสามารถทำร้ายฉันได้ นี่อาจเป็นการเตือนครั้งเดียวที่คุณจะได้รับ โปรดฟังคำแนะนำฟรี พาฉันไปให้คุณหมอตรวจ การตรวจเลือดสามารถบอกปัญหาบางอย่างได้ ถ้าฉันยังอ่อนนุ่มและไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำแสดงว่าฉันยังดีอยู่ ถ้าคุณหมอสงสัย การอัลตราซาวด์หรือ CT สแกนช่วยได้ อายุของฉันคืออายุของคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณดูแลฉันดีแค่ไหน คราวนี้คุณรู้แล้วละสิว่าฉันรักคุณแค่ไหน ได้โปรดดูแลฉันหน่อยด้วยความรักและความผูกพัน จากเพื่อนร่วมชีวิตผู้สงบเงียบและคู่รักนิรันดรของคุณ โปรดส่งต่อให้คนที่คุณรักด้วย และขอขอบคุณข้อมูลจากชมรมคนรักสุขภาพ